กลับมาพบกันอีกครั้งในบทเรียนที่ 3 นะครับ ปัจจุบันโซเชียลมีเดียก็ได้เข้ามามีอิทธิพลในการใช้งานชีวิตประจำวันของใครหลาย ๆ คนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากจะพูดถึงเรื่องของความคลั่งไคล้ในการใช้งานโซเชียลมีเดียของคนไทยนะครับ ผลการสำรวจของ ETDA ก็ชี้ชัดให้เห็นนะครับว่าสถิติการใช้งานโซเชียลมีเดียของคนไทยนั้น มีสถิติที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆ ปี ซึ่งในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาลองเช็คกันดูครับว่า เรามีอาการที่เป็นสัญญาณเตือนว่าเราจะต้องทำ Social Detox แล้วหรือยังนะครับ ข้อแรกนะครับโพสต์โซเชียลมีเดียทุกวันวันละหลาย ๆ ครั้งนะครับ จนบางครั้งอาจจะมองว่านี่คือกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ติดมือถือขาดมือถือไม่ได้ บางครั้งถ้าหากขาดมือถือไปแล้วก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดอะไรบางอย่างไปนะครับ ข้อที่ 3 ข้อต่อมาครับ นั่นก็คือมีอารมณ์ร่วม เช่น มีอารมณ์เศร้า หดหู่ ท้อแท้ เครียด วิตกกังวล เป็นต้นนะครับ ซึ่งเวลาที่เรามีการเสพข่าวจากโซเชียลมีเดียแล้วเราก็มักที่จะเผลอมีอาการเหล่านี้ใช่ไหมครับ ต้องลองเช็คกันดูนะครับ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือรู้สึกว่าคุณค่าในชีวิตของตนเองนั้นลดลงนะครับ บ่อยครั้งนะครับที่เวลาที่เราใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ เราก็มักที่จะชื่นชมชีวิตของคนอื่นนะครับ แล้วก็เผลอที่จะนำชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องของเรานะครับ หรือว่าเพื่อนฝูง แล้วก็รวมไปถึงบุคคลอื่นๆนะครับ ที่เรารู้จักในโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่เปรียบเทียบแล้วก็จะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราตามมาด้วยนะครับ เช็คอาการกันแล้วมีข้อไหนที่ตรงกับอาการของเราบ้างไหมครับ หรือว่าถ้าหากใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ เวลาเราใช้งานโซเชียลมีเดียก็สังเกตอาการตัวเองดูได้นะครับ หรือว่าถ้าหากใครที่มีอาการเข้าข่ายข้างต้นนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมาทำ Social Detox กัน ส่วนวิธีการทำ Social Detox นั้นจะมีวิธีการอย่างไร ก็สามารถติดตามได้ในบทเรียนถัดไปนะครับ